ความเป็นจริงธรรมะนั้น มันมาตกลงอยู่ที่ใจของเรา อย่างการกระทำบุญ กระทำบุญอยู่ทุกชิ้นทุกส่วนนั้น ก็เพื่อจะให้จิตของเราเป็นบุญ เมื่อจิตเราเป็นบุญแล้ว เราจะนั่งอยู่มันก็เป็นบุญ จะเดินอยู่มันก็เป็นบุญ จะไปที่ไหน มันก็เป็นบุญ คนที่รู้จักบุญ ถึงให้ผู้อื่นไม่เห็น มันก็เป็นบุญ คือความเห็นชอบอยู่ที่ตรงจิตของเรา การกระทำบุญทั้งหมดนั้น ก็ต้องการให้จิตเรามันเป็นบุญ ถ้าจิตเรามันเป็นบุญแล้ว ไปอยู่ที่ไหน ทำบุญอยู่ที่ไหน แล้วมันจะเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ต้องฉลอง ไม่ต้องให้คนรู้ ไม่ต้องให้คนเห็น ไม่ต้องมีอะไรไปเพิ่มเติมมันหรอก ถ้ามีกำลังจิตใจของเรา เมื่อเราเชื่อมั่นในความดีแล้ว เราก็ทำไปเท่านั้นแหละ มิฉะนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายท่าน ถึงความงามคุณงามความดีของท่าน อยู่ที่ไหนท่านก็ทำของท่านอยู่อย่างนั้น ใครจะว่าไม่ดีสักเท่าใด มันก็ไม่ดีอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อทำมันไม่ดี เขาจะว่าดีอยู่แค่ไหน มันก็ไม่ดีอยู่แค่นั้น อันนี้ก็เป็นเหตุอันหนึ่ง ที่จะให้พวกเราทั้งหลายทำความเข้าใจในธรรมะที่กล่าวมานี้ ไปพิจารณาให้เห็นแจ้งในการทำบุญทำทาน ทุกคนทุกท่าน ที่ฟังอยู่ ณ ที่นี้ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้